สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับโชคชะตาหรือดวงชะตาของคนปีเถาะที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ คนปีเถาะที่เกิดในวันพฤหัสบดีต้องโฉลกเป็นกระต่ายป่า โดยตามหลักโหราศาสตร์ท่านว่าเป็นคนที่มีวาทศิลป์ดี มีความสนใจในเรื่องภาษามาก เรียกได้ว่าเป็นชีวิตจิตใจเลยทีเดียว เป็นคนถือหลักความจริงเป็นที่ตั้ง ใครทำดีกับตนย่อมสำนึกและไม่ลืมบุญคุณท่านเหล่านั้น คนปีเถาะวันพฤหัสบดีโดยมาก มักประสบความยุ่งยากในชีวิต แต่เวลาสุขสบายกลับลืมเสียอีก ช่วงเวลาที่ลำบากต้องประสบเคราะห์กรรมอย่างหนัก เลือดตาแทบกระเด็น เป็นคนจริงจังกับชีวิต แต่ก็มักประสบความผิดหวังอยู่เสมอ ทั้งนี้เป็นเพราะผลของกรรมเก่า ปกติจะเป็นคนมีความกตัญญู ชอบการเรียนรู้มาก แต่โอกาสก็ไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ ทั้งนี้เพราะพ่อแม่แยกแยกทางกันตั้งแต่อายุยังน้อย หรืออาจจะเป็นกำพร้าตั้งแต่เล็กๆ ทำให้ในบางครั้งเกิดความกลุ้มอกกลุ้มใจ หากเป็นคนที่มีความรู้หรือร่ำเรียนขั้นสูง ในชีวิตย่อมประสบความรุ่งเรืองได้ แต่ถ้าไม่ได้ร่ำเรียนหรือมีฐานะค่อนข้างยากจน มักจะต้องเสียใจ เนื่องจากผู้ใหญ่จะลำเอียง มองไม่เห็นความดีหรือให้ความสำคัญอะไร เนื่องจากเป็นคนทำงานตรงๆ ไม่อ้อมค้อมเอากับใคร เป็นคนประจบประแจงใครไม่เป็น ถือเอาความจริงและความซื่อสัตย์เป็นหลัก คนปีเถาะวันพฤหัสบดีมีอย่างหนึ่งคือเรื่องของความรัก เนื่องจากคนปีเถาะวันพฤหัสบดีเป็นคนที่มีเสน่ห์มากสำหรับเพศตรงกันข้าม แต่ก็แปลกที่ไม่ได้รับความรักอย่างแท้จริง จึงให้ความเป็นอยู่เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวไม่ค่อยเป็นสุข มักจะต้องเลิกลาหรือหย่าร้างกับคู่ครองคนแรก อยู่ด้วยกันไม่ยืด หรือไม่เช่นนั้นจะต้องมีการพลัดพรากตายจากกัน ต่อมาเมื่อมีคู่ครองคนที่สองจึงจะอยู่อย่างมีความสุขสมหวัง คำทำนายนี้รวมถึงผู้หญิงที่เกิดปีเถาะวันพฤหัสบดีด้วย คนปีเถาะวันพฤหัสบดี ปกติจะเป็นคนโมโหง่าย มีทิฐิแรง ไม่ยอมฟังใคร แต่ในเรื่องของงานมีความมานะ มีความอดทนดี ไม่ปล่อยผลงานออกไปง่ายๆ ต้องตรวจสอบทุกครั้ง เป็นคนที่มีเพื่อนฝูงมาก แต่ดีครึ่งเสียครึ่ง เมื่อมีปัญหาเพื่อนฝูงบางคนให้ความช่วยเหลือดี แต่บางคนก็นิ่งดูดาย กล่าวโดยสรุปชีวิตความเป็นอยู่โดยทั่วไปอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างปานกลาง ทีนี้ก็จะเป็นช่วงอายุในแต่ละช่วงอายุของคนปีเถาะที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ในระหว่างช่วงอายุ สิบห้าถึงสิบหก ปี ช่วงสองปีนี้ตามเกณฑ์ชะตาจะไม่ค่อยดีนัก อาจเกิดอุบัติเหตุ หรือไม่ก็ช่วงนี้อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ร่างกายอ่อนแอ อาจเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ก็ไม่ได้แรงร้ายแรงอะไร อายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี ระยะ หนึ่งถึงสอง ปีนี้ยังต้องระมัดระวังเรื่องสุขภาพ อาจเจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายได้ ช่วงนี้จะต้องเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัย หรือมีการเดินทางเกิดขึ้นอยู่ได้เสมอ อายุ สิบเก้าถึงยี่สิบ ปี ดวงชะตาชีวิต สอง ปีนี้จะไม่ค่อยดีเลย จะทำอะไรต้องระมัดระวังเป็นอย่างมาก อย่าประมาท จะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจ ทำให้เสียเงินเสียทอง หรือสูญเสียของรัก และที่สำคัญต้องระมัดระวังเรื่องขโมยขโจรด้วย อายุ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง ปี ช่วงสองปีนี้ ท่านจะมีความตั้งใจในการทำงานดี มีความขยันหมั่นเพียร แต่ก็น่าเสียดาย ผลที่ได้รับไม่ได้ดีเท่าที่ควร ช่วงอายุ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า ปี ระหว่าง สองถึงสาม ปีนี้ เกิดเรื่องยุ่งยาก ทำให้เดือดเนื้อร้อนใจ อาจจะบานปลายจนถึงเป็นคดีความ หรืออาจจะต้องมีการเสียเงินมาก ไม่เช่นนั้นก็ต้องมีเรื่องการเดินทางอย่างแน่นอน ช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ปี ช่วงสองปีนี้ ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เช่น มีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงาน หรือช่วงนี้จะมีการเริ่มงานใหม่ๆ ที่แตกแขนงจากงานเดิมที่ทำอยู่ อายุ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ ปี ชีวิตช่วงนี้นับว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของคนปีเถาะที่เกิดวันพฤหัสบดี เนื่องจากช่วงนี้ท่านจะมีความสุขกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่คบ มาให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี และระยะนี้การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่ก็เจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี อายุ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม ปี ช่วงสามปีนี้ชีวิตของท่านจะมีความผันผวนมาก เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างคาดไม่ถึง บางเรื่องเป็นผลดีแก่ท่าน แต่บางเรื่องก็ทำให้เกิดความยุ่งยากจนปวดหัวไปตามๆกัน ดังนั้นช่วงนี้ต้องไม่ประมาทและอย่าลืมตัวโดยเด็ดขาด ช่วงอายุ สามสิบสี่ถึงสามสิบหก ปี ระยะ สองถึงสาม ปีนี้ อาจจะมีลาภลอยแวะเวียนมาหาท่าน แต่อย่างไรก็ตามลาภดังกล่าวอาจจะเป็นทุกขลาภ เมื่อได้แล้วก็ต้องมีเรื่องเสียหายตามมาเช่นกัน ควรใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ อายุ สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า ปี ชีวิตช่วงนี้ตามดวงชะตาจะบ่งบอกว่าเป็นช่วงที่ดีที่สุดช่วงหนึ่งของคนปีเถาะที่เกิดวันพฤหัสบดี ดังนั้นไม่ควรปล่อยให้โอกาสดีๆเช่นนี้หลุดลอยไป ขอแนะนำว่าควรหาจังหวะในการตั้งเนื้อตั้งตัวให้ได้ในช่วง สองถึงสาม ปีนี้ ซึ่งจะเป็นรากฐานที่มั่นคงแก่ท่านและครอบครัว อายุ สี่สิบถึงสี่สิบสอง ปี ช่วง สอง ปีนี้ การงานหรือธุรกิจที่ดำเนินอยู่ เป็นไปได้เรื่อยๆ ไม่มีปัญหาหรือมีความยุ่งยากอะไร ช่วงอายุ สี่สิบสามถึงสี่สิบสี่ ปี ช่วง สอง ปีนี้จะมีเรื่องยุ่งๆเข้ามากระทบกระเทือนในชีวิตของท่าน แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงอะไรนัก พยายามแก้ไขปัญหาได้อย่างระมัดระวัง และไม่ควรประมาท ช่วงอายุ สี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ด ปี ชีวิตช่วงนี้เอาอะไรแน่นอนไม่ได้ มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขอแนะนำว่าอย่าประมาทและระมัดระวังตัวอย่างสม่ำเสมอ ช่วงอายุ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ ปี ระยะ สองถึงสาม ปีนี้ การงานหรือธุรกิจที่ทำอยู่จะเจริญก้าวหน้าไปได้ด้วยดี และมีความมั่นคง ความเป็นอยู่ของครอบครัวมีความสุข มั่นคง บริวารให้ความช่วยเหลือมาก ช่วงอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีจนถึงสิ้นอายุขัย บั้นปลายชีวิตของคนปีเถาะวันพฤหัสบดีจะมีความสุขพอประมาณ ที่สำคัญอย่าลืมตัวหรือเกิดความประมาทเท่านั้น คนปีเถาะวันพฤหัสบดีโดยตามเกณฑ์โชคชะตา โรคประจำตัวมักไม่ค่อยมี แต่ก็เป็นที่เป็นคนที่ต้องพบความเดือดร้อนในชีวิตมากคนหนึ่ง บางช่วงของชีวิตประสบกับความสุขสบาย จึงอาจจะหลงลืมตัวไปบ้าง ดังนั้นต้องระมัดระวังสุขภาพบ้าง โดยเฉพาะโรคเกี่ยวกับเส้นและเหน็บชา เพราะเมื่อสุขเมื่อสุขสบายแล้วมักจะลืมการออกกำลังกาย ต้องออกกำลังกายและทำกายบริหารร่างกายบ้าง สำหรับเลขมงคลของคนปีเถาะที่เกิดวันพฤหัสบดีนะครับ ได้แก่ ห้า หก แปด สอง ครับผม สำหรับดวงชะตาของคนปีเถาะที่เกิดวันพฤหัสบดี ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับที่ได้ติดตามรับชมและรับฟัง ไงเจอกันคลิปต่อไปครับ ขอความสุขความสวัสดีจงมีแด่ทุกๆท่านครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ